สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูเครื่องมือช่างอีกอันนะผม เครื่องมือช่างที่ว่านั้นก็คือ เป็นก๊อกแก๊กขันสกรูนะผม หรือด้ามฟรีขันสกรูนั่นเองนะผม ข้อดีของตัวนี้พิเศษก็คือ เป็นแบบปรับหัวงอได้นะผม พับได้งอได้นะผม ซึ่งผมเองก็ค้นหามานานนะผมอยากได้แบบนี้ ก่อนหน้านั้นผมก็เคยเห็นนะผมแบบเป็นเซตนะผม ลักษณะคล้ายๆกันนะผม แต่ว่าอาจจะมากชิ้นอุปกรณ์กว่า ยี่ห้อน่าจะตันมั้งครับผมของญี่ปุ่นนะผม TONE นะผม แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างแพงครับผมประมาณ 2,000 กว่าบาทนะผม ก็อยากได้มากแต่ก็ แพงเกินนะผม จนมาค้นเจอนะผมตัวนี้ ก็ไม่ถูกนะผม ผมก็ค้นเจอ เซตที่ว่ามีจำนวนชิ้นของอุปกรณ์ น้อยกว่านะผม ยี่ห้อ PWT ตัวนี้ครับผม ในราคา 1,245 บาท ก็เลยซื้อมานะผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะผม ก็ในบรรจุภัณฑ์ก็ประกอบไปด้วยนะผม เคส บรรจุภัณฑ์นะผม ทำจากอลูมิเนียมนะผม ฝาปิดเป็นยางครับผม แล้วก็มีด้ามขัน ฟรีนะผม 1 ชิ้น ตัวต่อ 1 ชิ้นนะผม แล้วก็ดอกไขควงอีก ดอกบิดอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 รวมทั้งหมดก็ 17 ชิ้นนะผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 ครับผม ก็ดอกบิดก็จะประกอบไปด้วย 6 เหลี่ยมเบอร์ 3 4 5 6 8 นะผม ไขควงแฉกนะผม ดอกแฉกนะผม 1 2 3 นะผม ปากแบนนะผม 4 6 แล้วก็ท้อกับผม T 20 25 27 30 แล้วก็อะแดปเตอร์ 1/4 เอาไว้ต่อลูกบล็อกนะผม เซตนี้ก็ 1,245 บาท ก็ไม่ถูกนะผม <laughs> แต่ก็ยังถูกกว่าของยี่ห้อตันนะ 2,000 กว่าบาทนะผม เดี๋ยวเราลองมาวัดขนาดกันนะผม เริ่มจาก เคส ก่อนนะผม ความยาวก็ 16 เซนติเมตรนะผม กว้างก็ 4 เซนได้ครับผม ประมาณเอานะผม คร่าวๆ หนาก็ประมาณ 2 เซนครึ่งนะผม 16 4 2 เซนครึ่งครับผม เดี๋ยวเรามาวัดด้ามขันกันนะผม ความยาวรวมของด้ามขันก็ประมาณสัก 12.7 ได้นะผม คร่าวๆนะผม ความ ถ้าว่าวัดถ้าพับลงมาก็น่าจะประมาณนี้ครับผมก็ประมาณ 10 เซนนะผม คร่าวๆนะผม ส่วนความกว้างก็ประมาณ 18 เซนนะผม ความสูงก็ประมาณ 13 เซน ก็ นอกจากพับงอได้นะผม ด้านท้ายก็ยังเป็น ที่ใส่ ดอกบิดได้ด้วยครับผม 6.35 มิลนะผม รวมทั้งตัวต่อ ตัวนี้ก็สามารถสวมใส่ได้นะผม หรือจะเอาดอกบิด ใส่นะผม ก็ขันเหมือนไขควงได้เลยครับผม แบบแมนนวล และที่สำคัญก็คือ ตัวด้ามขันเอง ตัวด้ามต่อเองนี่ก็สามารถที่จะ แยง ครับผม มันจะมีตำแหน่งของมันอยู่ครับผม สามารถดันทะลุได้ครับผม แล้วก็เป็นเหมือน ตัวทีครับผม ได้ด้วยครับผม เนี่ยมันจะดีอย่างเงี้ยผม ตัวนี้ แล้วก็ลืมบอกไปครับผม ตัวก่อนๆผมก็ลืมบอกครับผม ไอตัวด้านบนที่เป็นสีดำๆเนี่ยผม มันก็คือ สามารถหมุนได้ครับผม ทำให้สะดวกสบายครับผม เวลาเราต้องการความละเอียด หรือว่า ไม่ต้องการขันแน่นเท่าไหร่นะผม หรือว่าต้องการความรวดเร็วนะผมในการขันไปก่อนนะผม ก็ใช้ตัวนี้ครับผม หมุนได้ครับผม ดำๆเนี่ยครับผม แล้วก็ไอ การที่มันงอหรือพับได้ครับผม มันก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะผม เวลาไปในที่ แคบแล้วก็มันอาจจะติดนั่นติดนี่ครับผม ก็สามารถดัดงอเพื่อหลีกเลี่ยงหรือ การติด อุปสรรคต่างๆครับผม ให้ขันได้ง่ายขึ้นนะผม ก็ข้อดีก็ แบบนี้ครับผม สรุปผมค่อนข้างชอบนะผมด้าม ขันสกรูครับผม กรอกแกรกขันสกรูด้ามฟรีขันสกรูนะผม ผม ซื้อมาก็หลายตัวนะผม ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อใจแอนนะผม ก็ มี สามารถใส่ลูกบิดด้านท้ายได้ด้วยนะครับผม แล้วก็หมุนได้ด้วยเหมือนกันนะผม ขนาดเล็กนะผมบรรจุภัณฑ์ก็ แบนๆนะผมเหมาะแก่การพกพาเป็นอย่างยิ่ง ส่วนตัวนี้ก็ยี่ห้อ Rock Bro นะผม ตัวนี้อาจจะดูใหญ่ขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ยังเล็กอยู่นะผม ก็ เหมือนกันนะผมหมุนได้ บรรจุภัณฑ์ของเขาก็มาในรูปกระบอกอย่างนี้นะผม แต่อาจจะกลิ้งไปกลิ้งมาได้นะผม <laughs> แล้วก็ ก่อนหน้านั้น ล่าสุดผมก็ซื้อ ก่อนล่าสุดผมก็ซื้อตัวนี้ครับผมเฉพาะด้ามขันอย่างเดียวนะผม ค่อนข้าง เล็กกระทัดรัดนะผม ดอกที่เขาแถมให้สั้นมากครับผม ผมก็เอามาใส่กับชุดดอกบิดที่ผมซื้อมานะผม เซตดอกบิด แล้วผมก็ถอดตัวนี้มาวางตรงนี้แทนนะผม แล้วตัวนี้ไปวางแทน ก็สามารถปิดกล่องได้นะผม ก็จะเหมือนกับ เซตของยี่ห้อบอสนะครับผม เป็น SK2 นะผม แต่ตัวนี้ด้านท้ายไม่มีนะผม ไม่มีที่ต่อดอกบิดนะผม แล้วก็ล่าสุด PWT นะผม สามารถงอได้ ปรับองศาได้ผม และข้อต่อสามารถทำเป็นตัว T ได้นะผม เอ๊ะผมไม่แน่ใจว่า เอาไปใส่กับ ตัวอื่นจะได้ไหม ไม่ได้นะผมก็น่าจะทำมาเฉพาะตัวนี้นะผม ที่ทำเป็นด้ามตัวทีครับผม ส่วนตัวนี้ไม่ทะลุนะผม แต่ก็ หมุนได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบการ แกะกล่องดูด้ามขันแบบ flexible นะผมแบบงอได้นะผม ด้ามฟรีขันสกรูแบบงอได้ไว้เพียงแค่นี้ผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ